แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ
วันนี้ 7 กรกฎาคม 2568 คืบหน้าปรับเพิ่มเบี้ยผู้สูงอายุรับสูงสุด 1,250 บาทต่อเดือน แจ้งข้อมูลจากศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมประเทศไทย โดยกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม DE เผยแพร่ข้อความตรวจสอบเนื้อหาระบุว่า ตามที่ประชุมคณะรัฐมนตรีครม.ได้เห็นชอบข้อเสนอการพัฒนาหลักประกันบริการทางสังคมแก่กลุ่มเป้าหมายที่สอดคล้องกับสถานการณ์ปัจจุบัน ตามที่คณะกรรมการส่งเสริมการจัดสวัสดิการสังคมแห่งชาติ กสค.เสนอให้ปรับเพิ่มเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุแบบขั้นบันได เริ่มจ่ายอัตราใหม่ ตุลาคม 68 สูงสุด 1,250 บาทต่อเดือน เพื่อให้เพียงพอต่อค่าครองชีพของผู้สูงอายุในสถานการณ์ปัจจุบัน หลังจากตรวจสอบแล้วเป็นเรื่องจริง สำหรับการปรับเพิ่มเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุแบบขั้นบันไดดังนี้ อายุ 60-69 ปี เดือนละ 700 บาท อัตราเดิมอยู่ที่ 600 บาท อายุ 70-79 ปี เดือนละ 850 บาท อัตราเดิมอยู่ที่ 700 บาท อายุ 80-89 ปี เดือนละ 1,000 บาท อัตราเดิมอยู่ที่ 800 บาท ตั้งแต่อายุ 90 ปีขึ้นไป เดือนละ 1,250 บาท อัตราเดิมอยู่ที่ 1,000 บาท ลงทะเบียนรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุรายใหม่ สำหรับผู้สูงอายุที่มีคุณสมบัติเข้าเกณฑ์การขอรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ ปี 2569 ได้แล้ว ภายในเดือนกันยายน 68 คุณสมบัติดังนี้ 1. เป็นผู้สูงอายุรายใหม่ และยังไม่เคยลงทะเบียน 2. สัญชาติไทย 3. เป็นผู้มีอายุครบ 60 ปีบริบูรณ์ ในปีงบประมาณ 2569 นับอายุจนถึงวันที่ 1 กันยายน 68 เกิดตั้งแต่ 2 กันยายน 08 ถึง 1 กันยายน 09 ทั้งนี้ผู้สูงอายุสามารถดำเนินการได้ด้วยตนเอง หรือมอบหมายให้ผู้อื่นเป็นผู้ยื่นคำขอรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุแทนได้ โดยเตรียมเอกสารหลักฐานดังนี้ 1. บัตรประจำตัวประชาชน หรือบัตรอื่นที่ออกโดยหน่วยงานของรัฐที่มีรูปถ่าย 2. ทะเบียนบ้านฉบับเจ้าบ้านที่เป็นปัจจุบัน 3. สมุดบัญชีเงินฝากธนาคารในนามผู้มีสิทธิ์ หรือผู้ได้รับมอบหมายจากผู้มีสิทธิ์สำหรับกรณีประสงค์รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุผ่านธนาคาร ในกรณีผู้สูงอายุไม่สามารถมาลงทะเบียนด้วยตนเองได้ สามารถมอบหมายเป็นลายลักษณ์อักษร ให้ผู้อื่นเป็นผู้ยื่นคำขอรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุแทนได้สำหรับสถานที่ลงทะเบียน สามารถลงทะเบียนได้ที่สำนักงานเขต หรือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่ผู้สูงอายุมีภูมิลำเนา แจ้งข่าวดีวันนี้ 7 กรกฎาคม 2568 นะคะ